วันนี้นะคะเราสองคนมีร้านอาหารญี่ปุ่น อยากจะแนะนำอยู่ที่สถานีรถไฟเกียวโตค่ะ
รสธรรมชาติ <laughs> おいしい。โอ้ยや
สวัสดีค่ะ เอจังค่ะ
ทากะครับ
ตอนนี้นะคะเราสองคนอยู่ที่สถานีรถไฟเกียวโตค่ะ อยากจะบอกว่าสถานีเกียวโตนี้นะคะ เป็นสถานีที่สามารถจะนั่งรถไฟได้หลายเส้นทางเลย เช่นจะเป็น JR คินเทสึหรือว่ารถไฟที่จะไปสถานีคันไซนะคะ หรือว่าเดินทางไปตามจังหวัดต่างๆ หรือว่าจะเป็นสถานีต้นทางที่เราจะนั่งรถเมล์รถบัสนะคะ ไปเที่ยวที่ต่างๆในเกียวโตด้วย ก็จุดเริ่มต้นเวลาที่ใครมาเที่ยวเกียวโตก็คงจะนัดเจอกันที่สถานีเกียวโตใช่ไหมคะ วันนี้นะเราสองคนก็มีร้านอาหารที่อยากจะแนะนำในสถานีเกียวโตค่ะ เผื่อใครมาแล้วหิวข้าวนะ ก็แวะขึ้นไปกินร้านที่วันนี้เอกับทากะจะแนะนำได้เลยนะคะ นี่เลย จากสถานีนะคะ เดินขึ้นมาเรื่อยๆนะคะ ก็จะเป็นแบบอิเซตันชั้น 5 อิเซตันชั้น 6 แล้วก็ชั้น 7 ชั้น 8 นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปข้างบนกันค่ะ ชั้น 8 หืม
อะไร
ชื่อร้านเหรอ
อืม
ชื่อร้านนี้
ชื่อร้านคากายะ
<laughs>
Open View Restaurant
Open View Restaurant โอเค
อ่า
ป่ะ
มามามา
อันนี้เซตใหญ่ที่สุดนะคะ 3,850 เยน
3,000
เซตนี้ 3,000 นะคะ มีปลาสดกับเทมปุระ
เอ๊ะจะกินเทมปุระใช่ไหม
เออจังอยากกินเทมปุระก็เลย
อืมนี่เนาะ
อืม
สวยมากโอเคจ้ะดูเขาให้แบบนี้ด้วย
ให้เอามาร์คใส่ในถุง
そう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 
ดีมาก
อืมเขาบอกว่าออกได้แค่ตรงกินข้าว
ถ้าพูดแบบนี้ต้องใส่
อืม ใช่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 เอ๊ะจะไม่ได้ดู Kyoto Tower วิวจัง
เออนี่ไงดูในนี้เห็นจริงด้วย ร้านสวยมากค่ะ
ที่นี่นะอยู่ที่สถานีเกียวโตแล้วก็ร้านนี้ชื่อคากายะมีแค่เพจร้านในญี่ปุ่นโตเกียวสองแล้วก็อิชิกาวะสองเกียวโตฮิโรชิมะฟุกุโอกะแค่นี้
เกียวโตมีแค่ที่นี่เนาะ
ใช่ใช่คันไซมีแค่ที่นี่ใช่
อ๋อ
เมื่อกี้ทากาซังชื่อเมนูคากายูเซแล้วก็คงเอจังชื่อมิยาโกะครับ แบบชื่อญี่ปุ่นญี่ปุ่นไหม มีข้างในนะแบบปลาสดเทมปุระแล้วก็ข้าวญี่ปุ่นผักต้มญี่ปุ่นแบบนี้ จืดๆแต่ว่ารสชาติดี ลอง
วิวดีมาก
ร้านแบบนี้ลูกค้าก็แบบอายุใช่ไหมถ้าอยากแนะนำคนไทยมาเที่ยวญี่ปุ่นเกียวโตว่าให้พ่อแม่ดีกว่าไหมพ่อแม่เก๋ๆใช่ไหมชวนมาญี่ปุ่นมาด้วยแล้วก็ พามาแบบนี้ร้านแบบนี้ ดีครับ
でございます。どうぞよろしくお蓋を開けください。
อ่ะ はい
簡単にご説明させていただきます。
はいอืม แบบ อืม อืมอืม
สาหร่าย
สไลด์เมื่อกี้รสชาติเปรี้ยวนิดหน่อย
อ๋อ
อืม แบบแบบญี่ปุ่นญี่ปุ่น อืม อันนี้อาจารย์รู้จักไหมนากาอิโมะ
อืม
ポテトสีขาวเหนียวเหนียว
อ๋อ
แล้วก็เหลาแล้วก็เอามาพันพันพันประมาณ
อ๋อ อ๋อ
กับวาซาบิ รสธรรมชาติ รสธรรมชาติ ไม่ชิมหรอ
ตอนเราทานอาหารเวลาเอาหน้ากากออกอะค่ะก็คือแบบพูดไม่ได้นะคะ <chuckles> ก็เลยเมื่อกี้ทากาบอกว่าอร่อย
อืม
มันรสแบบญี่ปุ่นแบบญี่ปุ่นแท้ๆมากๆอะเออ
เขาบอกว่าไดคอนโอโรชิใส่ในซอสเทมปุระ
ค่ะ
แล้วก็ปลาสด
อ่า
ใส่ซอยซอส
อ๋ออธิบาย
ใช่ทูน่ากับไทยกับคัมปาจิ
ถ้าก็เปิดอันนี้ให้หน่อยได้ไหมคะ ไข่ตุ๋นกันนะอ๋อไข่ตุ๋นเขาเรียกว่ามิโซะซุป
きます。ほら
โอ้ของเซตเอจังเท่าไหร่นะทะคะ3,300 เยน
3,300
คุ้มมากค่ะ น่าอร่อยมาก
こちらお作りはハモと
すごいじゃん。
เขาเปลี่ยนน้ำให้อุ่นๆแก้วใหม่ด้วยอ่ะ
เออยังไม่กินไม่เสร็จ
เมื่อกี้ยังไม่ได้กินเลย
そういただきます。
จะได้กินมา ชอบกินเทมปุระอ่ะ
うん。これな、こっちにね。そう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 そ
ได้ หัวไชเท้า
う。うん。
น่ารักมากเลยลองชิมปลาสุก อุ้ยค่ะทูน่าเขาก็หั่นแบบ
สวยมากใช่ไหม
ดูแลมากอะค่ะ อืม น่าอร่อยมากดูดิ
そう。で、ソイソースとヌーナ。
แบบนี้
そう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 。え、じゃあ、毎日วาซาบิใช่ไหม
อืม
おいしい。
อืม
おーいやん。
อร่อยมาก มีผักญี่ปุ่นญี่ปุ่นแบบ
ใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
ญี่ปุ่นมากค่ะทุกคน ได้รสแบบความรู้สึกแบบญี่ปุ่นแท้ๆเลยค่ะ เนี่ย เทมปุระ
เซตคอนทากาก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ ปลาทากาเป็นฮาโมเขาบอกว่าคนทากากินเทมปุระกับกลัว
ของทากะเท่าไหร่อะเซตนี้
3,800ปลาฮาโมนะคือปลา Kyoto ปลาหน้าร้อนด้วยแพงนะนี่いただきます。อืมอร่อยมากเลยจ้ะ โอ้ใช่ใช่ นี่นะทูน่า อืม อืมโอเค เอจังอยากกินต้มยำไหม อันนี้ก็จะเป็นอาหารคากะอิชิกาวะครับ น่าอร่อยไหมอันนี้เผ็ดかもกับผักต้มเนาะก็มีวาซาบิด้วย แล้วก็เขาบอกว่าเวลาร้อนๆผสมเลยเขาบอก ถ้าก็ชอบกินวาซาบิเนาะ ผสมเลยเขาบอก นี่นะเป็ด
คาโม
คาโม แล้วก็มีซาโตอิโม potato นะครับ อันนี้ฮุเรียกว่าฮุ แล้วก็มีเห็ดชิตาเกะด้วยได้ด้วย どうですか
รสญี่ปุ่นแบบ ญี่ปุ่นญี่ปุ่น
ก็คือชอบหรือว่า
ก็คือรสญี่ปุ่น
<laughs>
ที่ใครมาญี่ปุ่นแล้วอยากจะชิมรสญี่ปุ่นแท้ๆก็คือแบบต้องชิมแบบเข้าร้านประมาณแบบเนี้ยค่ะ อืม
อืม กินครั้งแรก
ญี่ปุ่นไหม
อืม อืมญี่ปุ่น อร่อยมาก วาซาบิไม่เผ็ด ไม่ต้องห่วงครับต่อไปจะเข้ากับซุปผักดมมา
กับข้าวไม่มีกินแค่ข้าวกับซุปเหรอ
ใช่ใช่ใช่ข้าวกินกับซุป
อุ๊ย
อ่ะให้
こちらちりめん山椒の食事でございます。
はいดูจะเป็นแบบนี้สวยมากเลยจ้ะ
ไม่มีกับข้าวอ่ะ
ไม่คนญี่ปุ่นปกติกินข้าวกับซุปใช่
เนี่ยกินกับปลา
ใช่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  อันนี้รู้ไหมชิลิเมนจับปลาเล็ก ปลาเล็ก อันนี้ก็ข้าวอิชิกาวะใช่ไหม
อืม ど
อืมอืมอืมโอ้ ข้าวดี ไอ้จัง
อืม
อาหารญี่ปุ่นก็คือไม่ใช่ซูชิ อาหารญี่ปุ่นก็คือข้าวสวยกับมิโซะซุป ข้าวพอดีมากเลยจ้ะ อยากอีกข้าวอีกอร่อยมาก
พอเลย
ไอ้จังข้าวอร่อยไหมเมื่อกี้
อร่อย เขาจะเปลี่ยนน้ำชาอีกแล้วยังไม่ได้กินน้ำ เปลี่ยนน้ำอีกแล้ว ให้
あ、ありがとうございます。
ありがとうございます
あ、はい。
ให้
はい。
ใจมาก คือคนญี่ปุ่นจะอย่างเงี้ยค่ะ คือแบบกินใช่ปะแล้วก็เก็บจาน แล้วก็แบบเสิร์ฟอีกอะไรเงี้ย
อืม
ให้โต๊ะแบบว่างอะไรเงี้ยค่ะ
ใช่
<laughs> น้ำแก้วใหม่แก้วที่3นะคะ
โอ้ย
เติมตลอด happy อันนี้อะไรคะ ไม้จิ้มฟันเหรอ
ไปจิ้มฟัง
โอ้
จริงๆนะถ้ากันนะไอ้จังตอนนี้แบบอิงแบบ80%พนักงานมารีบถามว่าข้าวสวยกับมิโซะซุปเอาอีกไหม ไม่ได้ตั้งใจตัวก็เอาครับ
แต่เอบอกว่าไม่เอาอิ่มแล้ว
แต่ว่าอร่อยมาก
มันมีของหวานด้วยนะเธอ มันมีของหวานด้วยนะ
ข้าวสวยมิโซะซุปอีกจานหนึ่งใช่ไหมแล้วก็ของหวาน100%
อาหารเย็นวะ สลัดอันเดียว
ผักสลัดผักสลัด
<laughs> เห็นแล้วอิ่มเลยจัง
อืม
ございます。またドライフルーツにございます。
โทฟูหวาน หวานเย็น เนื้อละเอียดมาก อืม เคยกินรสนี้ครั้งแรกอะค่ะ
อ่ะผม
อืม อร่อยจริงด้วยนะคะ
อืม
อุ๊ย
โอ้โห
อุ๊ย
หอมอร่อยไหม
อร่อย
อันนี้เรียกว่า
คิดว่าจะจืดอะค่ะ
ใช่ อันนี้เรียกว่าอันนินโต
อร่อย
อืม
<coughs> อืม
โอชิね
ชอบชอบ
うん
อืม รู้สึก
ごちそうさまでした。
ごちそうさま、美味しかったです
美味しかった。
อร่อยไหม
อืมอร่อยมากครับ ถ้าคนไทยมาเที่ยว Kyoto อยากชิมอาหารญี่ปุ่นก็ แวะมาที่นี่นะครับ
ชื่อร้าน
ชื่อร้านคากายะครับ
โอเค
คากายะ
อืม
ありがとう。美味しかった。
เฮ
ごちそうさまです。
<laughs>
かがや。
อืม อร่อยมากเลยค่ะขอบคุณมากนะคะ
うん。
ก็อยู่ชั้น8นะ ตรงนี้เลยก็เข้ามาได้เลยนะคะ แล้วก็พอเราออกมาจากร้านอาหารนะคะ ก็สามารถที่จะเดินขึ้นไปชมวิวสกายเวย์ได้ตรงนู้น นี่ค่ะ แล้วก็ขึ้นไปชั้น10นะคะ สามารถที่จะไปดูสกายเวย์ได้ชมวิวเกียวโต Tower ได้นะคะ ก็เดี๋ยวเอพาขึ้นไปดูข้างบนค่ะ ตอนนี้เราก็กินข้าวอิ่มแล้ว แล้วก็เดินลงมาชั้นล่างแล้วนะคะ ก็ในสถานีเกียวโตก็จะมีร้านขายของฝากของเกียวโตด้วย ก็เผื่อใครนะคะ อยากจะซื้อเป็นของฝากก็สามารถแวะซื้อได้ ส่วนวันนี้เอกับทากะก็อิ่มอร่อยมากๆ หวังว่าทุกคนจะสนุกแล้วก็ enjoy ไปกับวิดีโอนี้นะคะ ถ้าชอบวิดีโอนี้อย่าลืมกดถูกใจแล้วก็กดติดตามเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ